The Perfect Match คนเดียวกรี๊ดได้ 2 คนยิ่งกรี๊ดตาย
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันคืออะไร ผมไม่รู้ว่าสังคมสมัยนี้เขานิยมแบบไหน แต่ขอบคุณมากๆนะครับที่รักพวกผม แล้วผมก็ รู้อยู่อย่างหนึ่งว่า ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ผมมาจากรายการที่แข่งขันกันนะครับ แต่ว่าผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ผมได้เจอน้องชายที่ดี แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้เจอ มันมีค่ามากกว่าการแข่งขันขอบคุณฤทธิ์ขอบคุณกันนะครับผม